สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วนสเตเดียมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลวันนี้นะครับก็พบกันเป็นประจำทุกวันครับหลังที่โพสต์ไปทาง channel ใต้ทางด่วนสเตเดียม V2 ทาง YouTube นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะกด Subscribe ให้หน่อยนะสำหรับใต้ทางด่วนสเตเดียม V2 มีอัปเดตคลิปแล้วก็มีไลฟ์นะครับในวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมก็สำหรับ สองตัวเมื่อวานนะฮะที่เลือกไว้หน้าคลิปนะครับก็จะมีเซาท์แฮมป์ตันนะชนะแล็กซ์แฮม 2-1 คู่นี้แฮปปี้เบา ส่วนเชฟยูโอ้โห ออกสตาร์ทแย่เลยนะครับแพ้บริสตอลซิตี้ 1-4 นะคนนั้นหลุดไปนะครับอ่ะส่วนวันนี้นะครับสองตัวเลือกนะครับที่ฝากไว้หน้าคลิปนะครับก็คู่แรกไปที่ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับวันนี้มี เกมระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับเล่นกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับโดยเลสเตอร์ซิตี้นะฮะก็ตกชั้นมาจากพรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับส่วนเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ปีที่แล้วจบในอันดับที่ 12 ของเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับความเปลี่ยนแปลงของเลสเตอร์ซิตี้ในซีซั่นนี้นะฮะก็คือเจมี่วาร์ดี้นะที่เลิกเล่นไปแล้วนะครับนะแล้วก็มีปล่อยตัวผู้เล่นออกไปนะครับหลายตัวเหมือนกันนะฮะพวกคอนเนอร์คาวดี้นะฮะแล้วก็แมสเฮอร์มาสันนะครับที่ปล่อยไปให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับโดยเสริมเข้ามาค่อนข้างน้อยได้แอสเมียเบโกวิชเข้ามานะฮะในตำแหน่งผู้รักษาประตู ก็วันนี้นะครับโจทย์เนี่ยให้เลสเตอร์ซิตี้นะครับต้องชนะ2ประตูนะครับต้องชนะ2ประตูเพื่อที่จะ แฮปปี้นะครับเพื่อที่จะแฮปปี้คือก็จริงๆแล้วเนี่ยถือว่ากำแพง drop ลงมา พอสมควรนะเพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่กำแพงเหมือนจะแอบดีดขึ้นไปนะครับที่2เลยนะครับแต่นั้นก็ดูแพงไปนะที่ชั้นครึ่งเนี่ยผมว่าโอเคนะครับแล้วดูแล้วเลสเตอร์ซิตี้ก็มีโอกาสที่จะชนะได้นะครับด้วยคุณภาพของตัวผู้เล่นที่เหนือกว่านะครับเกมนี้เลสเตอร์ยังน่าจะชนะแล้วก็ลุ้น2ประตูได้ด้วยครับเชียร์ที่เลสเตอร์ซิตี้นะครับคู่ที่2ครับไปที่ฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับของอังกฤษนะครับคริสตัลพาเลซนะครับเจอกับลิเวอร์พูลในเวลา 3 ทุ่มนะครับพาเลซก็มาในฐานะแชมป์บอลถ้วยนะฮะ FA ครับส่วนลิเวอร์พูลก็คือแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับในการอุ่นเครื่องเนี่ยนัดล่าสุดพาเลซแพ้เอาส์บวก 0-1 นะครับส่วนลิเวอร์พูลอุ่นเครื่องเกมล่าสุดเจอบิลเบานะครับนะในชุด 2-3-2 นะชุดแรกใน 4-1 นะครับผม ก็ วันนี้นะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับทางด้านของคริสตัลพาเลซเนี่ยนะครับ ซีซั่นนี้เนี่ยเสริมผู้เล่นเข้ามาแค่2ตัวเท่านั้นนะครับก็คือโบนาโซซาและก็เวลเทอร์เบดิเตสนะครับก็ตัวหลักอย่างพวก เอเซ่มาเตต้านะครับยังสามารถเป็นตัวเลือกได้เหมือนเดิมนะครับ นะก็น่าจะเป็นชุดเดิมๆนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะนะครับสำหรับคริสตัลพาเลซนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับผมนะในส่วนของเฟอร์จิลฟันไดเกมนี้ก็ น่าจะลงสนามเป็นตัวจริงได้นะครับ คู่กับกูนาเต้ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับ ส่วนพวกตัวใหม่อย่างฟอร์เรนเวียสนะครับอีกิเตเก้อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีโอกาสออกสตาร์ตตัวจริงรวมไปถึงมิลอสเคอร์เคสฟิมปงด้วยนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยนะครับ ลิเวอร์พูลนะฮะเป็นฝ่ายที่เหนือกว่าเกือบ 1 ชั้นนะครับ เชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะได้นะครับใน 90 นาที จะจบ 1-0 2-1 3-1 ก็ต้องลุ้นกันนะครับ แต่เชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะไปใน 90 นาทีครับ คู่นี้ขอเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลครับผม นี่คือตัวเลือกที่นำมาฝากกันครับ ยังไงก็ลองพิจารณาเพิ่มเติมกันดูได้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย วันนี้ขอให้แฮปปี้มีความสุข เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ